สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งงานกับ Isuzu D-Max ครับผมตารถครับ มาตารถนะครับ ตัว Daylight ทำงานทันทีนะครับคันนี้นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดความสว่างครับ ด้วยชุด Projector Bi-LED นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น Phoenix PRO-MAX ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น Bi Laser นะครับ เปิดไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่ครับ ก็ติดเป็นวงแหวน Bm Style นะครับ ลูกค้าได้อัปเกรดเส้น Daylight ครับ เป็นแบบ K6 นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ วงแหวน LED Bm Style สวยๆเลยนะครับ เปิดไฟต่ำครับ มาเปิดไฟต่ำครับ โปรเจคเตอร์ทำงานทันทีนะครับ โปรเจคเตอร์เป็น Bi-LED สูงต่ำในตัว ไฟสูงครับ เรามาชมแสงหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งมานะครับ ถนนคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ เปิดไฟสูงนี้ถนนทั้งซอยนะครับ นี่เป็นเวลาตอนประมาณช่วงบ่ายนะครับ แสงเข้มขนาดนี้ครับ เรามาชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐาน ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ